ฝากกดไลค์และคอมเมนต์ติชมพวกเรามาได้นะครับ เราจะได้มีกำลังใจทำคลิปออกมาเยอะๆ และหากคำไหนที่เราแปลผิดสามารถแจ้งมาได้ครับ เราจะได้นำไปปรับปรุงในตอนต่อๆไป
หลานซวนอยู่ที่เหนื่อยล้าสดุ่งและรีบประคองหนานเจิงกลับเข้าไปในบ้านและไปซิวซิวก็ปิดประตู ท่านแม่อย่าร้องไห้ หลานซวนอยู่ปลอบเธออย่างอ่อนโยนด้วยพลังวิญญาณอันอ่อนโยนของเขาและคุณลักษณะของน้ำบางอย่าง หนานเจิงสำลักด้วยเสียงสะอื้นและร่างกายของเธอก็สั่นเล็กน้อยไม่สามารถสงบสติอารมณ์ได้เป็นเวลานาน หลานเซียงไม่อยู่บ้านเขาต้องไปทำงานแล้ว หลานซวนอยู่ไม่ได้กลับมาที่บ้านที่คุ้นเคยหลังนี้มาหลายปีแล้ว ที่บ้านไม่แตกต่างจากเมื่อก่อนและยังคุ้นเคยมากแม้เวลาจะเปลี่ยนแปลงไปก็ตาม หลังจากนั้นไม่นานอารมณ์ของหนานเจิงก็สงบลงเขากดหมายเลขเครื่องมือสื่อสารด้วยมือที่สั่นเทาข้าจะบอกพ่อของเจ้าให้กลับมาโดยเร็วที่สุด1 ชั่วโมงต่อมา หลานเซียงก็กลับบ้านเช่นกันเมื่อเห็นหลานซวนอยู่หลานเซียงก็เม้มริมฝีปากของเขา ท่านพ่อหลานซวนอยู่ก้าวไปข้างหน้าและกอดเขา ตอนนี้หลานเซียงมีรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาแม้ว่าจะไม่ได้เจอกันมาสักพักแล้วแต่เขาก็ไม่รู้สึกแปลกๆกับลูกชายของเขาเลยนี่ทำให้เขารู้สึกโล่งใจมาก หนานเจิงมองไปที่หลานเซียงจากนั้นไปที่หลานซวนอยู่และเขาก็พยักหน้าให้เธอ หนานเจิงกระซิบซวนอยู่มีบางอย่างที่ถึงเวลาที่เจ้าต้องรู้ ตอนนั้น ท่านแม่ไม่จำเป็นต้องพูดอะไร ข้าเป็นลูกของท่านไม่ว่าเวลาไหนก็ไม่มีใครเปลี่ยนได้ ข้ารักท่านพ่อท่านแม่แค่นี้ก็พอ ไม่อยากรู้เรื่องอดีตที่ผ่านมา มันจะเป็นยังไงไม่สำคัญแค่รู้ว่าท่านเลี้ยงดูข้ามาตั้งแต่เด็กหากไม่มีท่านข้าจะอยู่ได้อย่างไร คำพูดของหลานซวนอยู่ทำให้ร่างกายของหนานเจิงสั่นเล็กน้อยและเขาก็น้ำตาไหลอีกครั้ง หลานเซียงเดินเข้ามากอดภรรยาของเขาแล้วพูดเบาๆข้าแค่บอกว่าแม้ว่าลูกจะโตแล้วแต่เขาก็ยังฉลาดกว่าไม่ว่าเมื่อไหร่เขาก็จะเป็นลูกของเรา เจ้ากังวลมากไปแล้วหนานเจิง ทันใดนั้นเขาเงยหน้าขึ้นท้วงว่าข้าเป็นคนเดียวหรือไงที่กังวลไม่รู้ใครที่ตอนกลางดึกแอบลุกขึ้นมาสูบบุหรี่บนระเบียงจนรุ่งสางคิดว่าข้าไม่รู้หรือกลิ่นควันสามารถฆ่าคนได้เลยนะ ดูสิเมื่อเห็นพวกเขาเถียงกันตามปกตินิสัยหลานซวนอยู่ก็ยิ้มและรู้สึกโล่งใจ ท่านพ่อท่านแม่คราวนี้ข้ากับซิวซิวกลับมาพักผ่อนที่บ้านหลังการสอบจบการศึกษาของเราจบลงแล้ว ไม่น่าจะมีปัญหาในการเข้าไปในลานด้านในของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์การสอบล่าสุดทำให้เราเหนื่อยมาก ดังนั้นเราจึงต้องการอาหารเพิ่มเติมอาหารอร่อยๆสำหรับเราใช่ก่อนเปิดเรียนเราต้องการแค่อยู่บ้านกินข้าวที่บ้านไม่ออกไปไหนทั้งนั้น ใช่หลานซวนอยู่ตัดสินใจจะกลับไปใช้เวลากับพ่อแม่แล้วหลายปีที่ผ่านมาเขายุ่งอยู่กับการฝึกซ้อมและไม่ค่อยได้กลับมา เรากำลังจะเข้าสู่ลานด้านในและเราอาจจะไปฝึกที่กองเรือในอนาคตด้วย ดังนั้นเราจะยุ่งกว่านี้แน่นอนเป็นเวลาที่ดีที่จะกลับมาในครั้งนี้และใช้เวลาอยู่ที่บ้านให้มากขึ้น ท่านลุงเล่อและอาจารย์นาน่าของเขาพักอยู่ที่ลานด้านในของสื่อไหลเคอเพื่อพักฟื้น พวกเขาจึงแยกออกมา และก่อนออกเดินทางเขายังโทรหาหยินลั่วหงเพื่อขอลาเพื่อนๆของเขาก็เช่นกัน ซึ่งก็ได้รับการอนุมัติแล้วพวกเขามีวันหยุด1 เดือนเพื่อกลับบ้านพักผ่อน เยี่ยมไม่มีปัญหาแม่จะออกไปซื้ออาหารอร่อยๆให้เจ้าตอนนี้ข้าสัญญาว่าจะทำให้น้ำหนักเจ้าขึ้นก่อนที่จะกลับไปอารมณ์ของหนานเจิงเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดเมื่อเขาเห็นลูกชายและสิ่งที่เขาพูดทำให้เธอรู้สึกสบายใจ อย่าเพิ่งไปหลานเซียงคว้ามือหนานเจิงไว้จากนั้นมองไปที่หลานซวนหยูแล้วพูดว่าซวนหยูเราเข้าใจความตั้งใจของเจ้าพ่อมีความสุขมากมีความสุขมากจริงๆขอบตาของหลานเซียงก็แดงขึ้นเล็กน้อยอย่างไรก็ตามมีบางสิ่งที่เจ้าควรรู้ท้ายที่สุดสิ่งนี้เกี่ยวข้องกับประสบการณ์ชีวิตของเจ้าและมันจะเป็นประโยชน์สำหรับเจ้าในการค้นหาประสบการณ์ชีวิตของเจ้าเองในอนาคต หลานซวนหยูตกตะลึงในตอนแรก เขาไม่อยากรู้ว่าเขามาอยู่กับหนานเจิงและหลานเซียงได้อย่างไรตั้งแต่แรกท้ายที่สุดมันไม่สำคัญอีกต่อไปการยืนยันตัวตนได้รับการยืนยันมานานแล้วโดยการเชื่อมต่อทางสายเลือด ในตอนนั้นข้ากับแม่เจ้าอาศัยอยู่บนดาวบ้านเกิดเราขับยานอวกาศตรวจจับไปสำรวจทางตอนเหนือสุดของดาวบ้านเกิด เราไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยว่าเมื่อสิ่งนี้ดูเหมือนไข่ลวดลายทองคำและเงินที่แปลกประหลาดมีทารกมนุษย์ปรากฏขึ้นในนั้นใช่นั่นคือเจ้า หลานเซียงเล่ารายละเอียดกระบวนการเมื่อเขาและหนานเจิงค้นพบหลานซวนอยู่ทางเหนือสุด เพราะเจ้าไม่ทิ้งร่องรอยใดๆไว้เลยและเราก็ไม่รู้ว่าจะต้องรายงานไปยังสหพันธ์อย่างไรหลังจากการพูดคุยกัน ข้ากับแม่ของเจ้าจึงตัดสินใจรับเลี้ยงเจ้าไว้เองและปฏิบัติต่อเจ้าเหมือนเป็นลูกของเราเอง ดังนั้นต้นกำเนิดของเจ้าเราไม่รู้ เรารู้แค่ว่าเจ้าควรมีประสบการณ์ชีวิตที่พิเศษเมื่อไม่กี่วันก่อนสหพันธ์โทรหาเราและถามถึงเรื่องเจ้าโดยเฉพาะ เราต่างก็กังวลว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าโชคดีที่ทุกอย่างเรียบร้อยดีแม่ของเจ้าร้องไห้หนักมากไม่เพียงเพราะเธอกลัวว่าเจ้าจะปฏิเสธเราแต่ที่สำคัญกว่านั้นคือเพราะเธอกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของเจ้า ดวงตาของหลานซวนหยูมองคล้ำเล็กน้อยแม้ว่าเขาจะเดาได้แล้วว่าเขาไม่ใช่บุตรทางสายเลือดของหลานเซียงและหนานเจิงแต่เขาไม่คาดคิดว่าต้นกำเนิดของเขาจะแปลกประหลาดขนาดนี้ เกิดจากไข่นี่มันอะไรกันและมันถูกเก็บมาจากทางเหนืออันไกลโพ้น ตอนที่947หลานซวนหยูไม่ใช่มนุษย์ กล่าวอีกในหนึ่งหลานซวนหยูเองก็ไม่ใช่มนุษย์ที่บริสุทธิ์ใช่ไหม ความคิดที่แปลกประหลาดยังคงแวบขึ้นมาในใจของหลานซวนหยู ไปซิวซิวที่นั่งอยู่ข้างๆเขาตกตะลึงเขาไม่ใช่มนุษย์เขาเกิดจากไข่ ดังนั้นเขาจึงเป็นสัตว์วิญญาณใช่หรือไม่ ปรากฏว่าเขาเหมือนกับข้างั้นเหรือสักพักบรรยากาศภายในห้องก็อึมครึมแปลกๆบางทีอาจเป็นเพราะเขาประสบกับลมและคลื่นแรงมากเกินไปในช่วงเวลานี้หลานซวนหยูจึงค่อยๆกลับมามีสติ และพูดด้วยรอยยิ้มเบี้ยวข้าไม่ได้คาดหวังว่าข้าจะมาที่นี่เช่นนี้ อย่างไรก็ตาม สิ่งนี้ดูเหมือนจะยืนยันประวัติศาสตร์ได้ หลานเซียงและหนานเจิงมองหน้ากันหลานเซียงขมวดคิ้วแล้วพูดว่ายืนยันประวัติศาสตร์เจ้าหมายความว่ายังไง หลานซวนอยู่พึมพำท่านพ่อจำได้ไหมท่านมักจะเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ให้ข้าฟังตอนที่ข้ายังเป็นเด็ก เรื่องราวหนึ่งเกิดขึ้นเมื่อประมาณ10,000 ปีที่แล้วเรื่องราวของการสร้างใหม่และการฟื้นคืนชีพของสื่อไหลเคอร์ ในเวลานั้นโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ถูกทำลายและก็ถูกสร้างขึ้นใหม่ด้วยความพยายามของเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์ในรุ่นนั้นและในปัจจุบันโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ถือกำเนิดขึ้นโดยผู้นำของเจ็ดประหลาดสื่อไหลเคอร์ ในขณะนั้นซึ่งก็คือถังวูหลินราชามังกรทองถังวูหลินอีกทั้งยังเป็นยุคแห่งการปรองดองระหว่างมนุษย์กับสัตว์วิญญาณ ในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายราชามังกรทองถังวูหลินและคู่รักของเขาเจ้าหญิงมังกรเงินกู่เย่นาต่อสู้กัน แต่สุดท้ายทั้งสองก็ตายเพื่อกันและกันและหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ตามบันทึกทางประวัติศาสตร์ทิศทางที่พวกเขาหายไปในขณะนั้นคือทางทิศเหนือหนานเจิงอดไม่ได้ที่จะถามว่าสิ่งนี้เกี่ยวข้องกับเจ้าอย่างไร หลานซวนอยู่ยิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่าอาจารย์นาน่าเธอควรจะเป็นเจ้าหญิงมังกรเงินกู่เย่นาเธอฟื้นขึ้นมาจากน้ำแข็งโดยนักวิทยาศาสตร์หลังจากหมื่นปีให้หลัง สถานที่ที่พบเธอนั้นอยู่ทางเหนือสุดของดาวบ้านเกิด หนานเจิงตระหนักถึงบางสิ่งบางอย่างเธอก็ปิดปากของเธอทันทีหลานเซียงสูญเสียเสียงของเขาและพูดว่าเจ้าหมายถึง หลานซวนอยู่พยักหน้าเงียบๆใช่เธออาจเป็นแม่ผู้ให้กำเนิดของข้า นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงรู้สึกถึงสายเลือดที่คล้ายกันเมื่อเราพบกันครั้งแรก เธอได้รับบาดเจ็บสาหัสขณะพยายามช่วยเราและยังรักษาตัวอยู่ที่สถาบันการศึกษาตอนที่เธอช่วยเราเธอบอกข้าว่าเธออาจจะเป็นแม่ของข้าถ้าข้ามาจากทางเหนืออันไกลโพ้นจริงๆหลานเซียงและหนานเจิงก็มึนงงเล็กน้อยในเวลานี้พวกเขาไม่เคยคาดหวังว่าอาจารย์ที่พวกเขาพบจะเป็นแม่ผู้ให้กำเนิดของหลานซวนอยู่ที่สำคัญกว่านั้นหลานซวนอยู่มาจากเมื่อหมื่นปีก่อนจริงๆหรือนี่ มันเหลือเชื่อเกินไปจริงๆเจ้าหญิงมังกรเงินกู่เย่นานั่นคือราชามังกรเงินในตำนานนั่นหมายความว่าพ่อผู้ให้กำเนิดของหลานซวนอยู่คือราชามังกรทองถังวูหลิน ถือเป็นบุคคลที่สำคัญมากในประวัติศาสตร์ของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ที่เป็นทั้งปรมาจารย์ของศาลาเทพสมุทรของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์และผู้นำของสำนักถังในเวลาเดียวกัน ท้ายที่สุดแล้วแม้แต่ถังซานผู้ก่อตั้งดั้งเดิมของสำนักถังก็ไม่เคยดำรงตำแหน่งสองตำแหน่งนี้พร้อมกัน ในที่สุดพวกเขาก็เข้าใจว่าทำไมสหพันธ์จึงมาตามหาพวกเขาและหลังจากถามเกี่ยวกับเรื่องในอดีตพวกเขาก็ส่งพวกเขากลับมาอย่างสุภาพสิ่งเหล่านี้น่าจะเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับตัวตนที่แท้จริงของหลานซวนหยู นาน่ามีชีวิตอยู่มาหมื่นปีแล้วงั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นบิดาผู้ให้กำเนิดของเจ้าหนานเจิงถามด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา หลานซวนหยูยิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่าท่านแม่ก็รู้จักเขาและเคยเห็นเขาด้วยท่านจำลุงเล่อได้ไหม ท่านพูดก่อนหน้านี้ว่าเขากับข้าดูคล้ายกันเล็กน้อย เขาน่าจะเป็นราชามังกรทองถังวูหลินในตอนนั้น คราวนี้หนานเจิงและหลานเซียงพูดไม่ออกเลยทุกอย่างดูเหมือนเป็นจินตนาการสำหรับพวกเขา คู่รักที่เคยเป็นคู่รักเมื่อหมื่นปีที่แล้วยังมีชีวิตอยู่และลูกชายที่พวกเขาเลี้ยงดูก็คือลูกชายของพวกเขา หลานเซียงมองหลานซวนอยู่อย่างลึกซึ้งและหลังจากนั้นไม่นานเขาก็พูดว่าลูกเอ๋ย เจ้าผ่านเรื่องมากมายในช่วงเวลานี้ใช่ไหม หลานซวนอยู่พยักหน้าด้วยรอยยิ้มเบี้ยวใช่ข้ามีช่วงเวลาหดหู่นิดหน่อย จริงๆแล้วเหตุผลสำคัญกว่าที่เขายอมรับเหตุการณ์นี้ก็คือกระบวนการช่วยเหลือนาน่าทั้งหมดการตกลงไปในดาวฤกษ์ของนาน่ากระตุ้นเขามากจนดูเหมือนเรื่องอื่นจะยอมรับได้ง่ายกว่ามาก ท่านพ่อท่านแม่ไม่ต้องห่วงข้าสบายดี ตอนนี้ท่านลุงเล่อและอาจารย์นาน่ากำลังพักฟื้นอยู่ที่สถาบัน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตสิ่งหนึ่งที่จะไม่เปลี่ยนแปลงท่านทั้งสองจะเป็นพ่อและแม่ของข้าตลอดไป แม้ว่าพวกเขาจะจำข้าได้ในอนาคตและสิ่งนี้จะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ซิวซิวบอกข้าในวันนั้นทำให้เข้าใจทันทีคนอื่นมีพ่อและแม่เพียงคู่เดียวแต่ข้ามีสองคู่นี่ถือว่ามากกว่าคนอื่น ท่านต้องการความสุขสองเท่าไหมหากไม่มีพวกท่านข้าคงตายไปในภาคเหนือนับประสาอะไรในวันนี้ต่อไปข้าจะรักพวกท่านมากขึ้นเท่านั้น ลูกชายตัวน้อยหนานเจิงตะโกนขึ้นแล้วรีบวิ่งไปกอดหลานซวนหยูจูบเขาที่หน้าหลายครั้งแล้วกอดเขาแน่น หลานเซียงยิ้มทั้งน้ำตาเดิมทีเราไม่ได้วางแผนที่จะบอกเจ้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ไปตลอดชีวิตของเรา ต้นกำเนิดของเจ้านั้นมหัศจรรย์เกินไป และเรากังวลว่ามันจะส่งผลกระทบต่อเจ้า ในทำนองเดียวกันเราก็มีความเห็นแก่ตัวของเราเองเราก็มีแต่ลูกชายแบบเจ้าและเราก็กังวลด้วยว่าเมื่อรู้แล้วเจ้าจะรับความจริงไม่ได้ตอนนี้ดีแล้วดีจริงๆลูกแม่แม่จะทำอาหารอร่อยๆให้กิน หนานเฉิงก็กระโดดขึ้นและรีบไปที่ห้องครัว หลานเซียงรีบพูดว่าไม่ต้องรีบ ไปซิวซิวก็ยืนขึ้นและพูดด้วยรอยยิ้มข้าจะช่วยท่านป้าหลังจากนั้นเธอก็ไปที่ห้องครัวด้วย เหลือเพียงพ่อและลูกในห้องนั่งเล่นหลานเซียงปาดน้ำตาจากดวงตาของเขาและพูดด้วยรอยยิ้ม แล้วเจ้ามีแผนอะไรในอนาคตมันจะส่งผลกระทบต่อเจ้าไหม หลานซวนอยู่รู้ว่าพ่อของเขาหมายถึงอะไรเขาส่ายหัวแล้วพูดว่าไม่น่าจะมีผลกระทบมากนัก ข้าคิดว่าทั้งท่านลุงเลอและอาจารย์นาน่าไม่มีความปรารถนาในอำนาจใดๆพวกเขาอาจเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างสันโดษในอนาคตก็ได้จะไม่กระทบต่อสหพันธ์ท่านลุงเลอเคยบอกไว้ก่อนแล้วว่าอยากอยู่ที่เมืองสื่อไหลเคออย่างถาวร ส่วนข้าควรจะเรียนที่ลานด้านในของสถาบันการศึกษาข้าได้เข้าเรียนที่ลานด้านในแล้วและข้าก็ได้แข่งขันเพื่อเป็นเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเคอ เพื่อให้มีคุณสมบัติในการเป็นหนึ่งในเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเคอแห่งยุคนี้แม้ว่าความกดดันจะยิ่งใหญ่แต่ชีวิตก็จะยิ่งน่าตื่นเต้นมากขึ้น เมื่อเร็วๆนี้ข้าได้สัมผัสกับสิ่งต่างๆมากมายและก็ตระหนักได้ว่าความสงบสุขของสหพันธ์ล้วนถูกพาไปอยู่ภายใต้การคุ้มครองของพลังอันทรงพลัง และเราก็มีศัตรูที่แข็งแกร่งมาโดยตลอดในอนาคตข้าก็อยากจะอุทิศกำลังของตัวเองเพื่อความสงบสุขของสหพันธ์ด้วยสิ่งที่เขาไม่ได้พูดคือว่า เขาเองก็อยากจะแก้แค้นที่เกือบจะสูญเสียอาจารย์นาน่าไปเขายังคงจำภาพฉายของผู้ชายคนนั้นได้อย่างลึกซึ้ง เมื่อบุคคลนั้นกล่าวแก่เขาว่ามีชีวิตอยู่ไม่ดีงั้นหรือ ความรู้สึกถึงความเหนือกว่านั้นประสบการณ์นี้ทำให้หลานซวนอยู่มีพลังมากยิ่งขึ้นเขาต้องการที่จะแข็งแกร่งสามารถแข่งขันกับชายที่แข็งแกร่งอันดับต้นๆเหล่านั้น เพื่อเอาชนะศัตรูที่ทรงพลังสามารถปกป้องครอบครัวของเขาได้ ลูกเอ๋ยเจ้าโตแล้วจะทำอะไรก็เลือกเองได้เลยทั้งพ่อและแม่ก็ไม่วิจารณ์เรื่องนี้มากนัก แถมโตจนความคิดเห็นเจ้าไปไกลกว่าของพวกเราแล้วขึ้นอยู่กับระดับการฝึกฝนของเจ้าแล้ว อย่างไรก็ตามในฐานะพ่อข้าขอเพียงข้อเดียวข้าแค่หวังว่าลูกชายของข้าจะปลอดภัย ดังนั้นไม่ว่าเจ้าจะทำอะไรหรือเลือกอะไรเจ้าต้องปกป้องตัวเองและรักษาตัวให้ปลอดภัย เราก็เช่นกันไม่ต้องกลับมาหาเราบ่อยๆแต่อย่างน้อยก็แจ้งข่าวให้เราทราบบ่อยๆเมื่อมีเวลาโทรกลับให้บ่อยขึ้นและให้เราได้ยินเสียงของเจ้าพ่อกับแม่จะคอยดูแลเจ้าให้เจ้ามีความสุขมากๆหลานซวนอยู่กล่าวว่าท่านพ่อไม่ต้องกังวลข้าจะใส่ใจเรื่องความปลอดภัยอย่างแน่นอน ข้าเข้าใจแล้วว่าชีวิตของข้าไม่เพียงเป็นของข้าเท่านั้นแต่ยังเป็นของญาติของข้าด้วยเอาอย่างนี้ไหมพวกท่านย้ายไปอยู่กับข้าไหม ไปอยู่ที่เมืองสื่อไหลเคออากาศที่นั่นดีมากลมหายใจแห่งชีวิตก็สดชื่นมากซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อร่างกายของพวกท่านอย่างมาก นอกจากนี้เมื่อข้าเข้าไปในลานด้านในอนาคตข้าจะทำภารกิจส่วนใหญ่อาจจะอยู่ในเมืองสื่อไหลเคอเกือบตลอดเวลาถ้าพวกท่านย้ายไปครอบครัวของเราจะได้กลับมาพบกันบ่อยขึ้น เราจะกลับไปที่ดาวบ้านเกิดของเราไหมหลานเซียงตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งเขาไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เลยจริงๆหลานซวนอยู่พยักหน้าและกล่าวว่าข้าได้รับการยอมรับให้ไปที่ลานด้านในแล้ว ตามข้อบังคับของสถาบันการศึกษาสมาชิกในครอบครัวของนักเรียนที่ลานด้านในสามารถได้รับการอนุมัติให้อาศัยอยู่ในเมืองสื่อไหลเคอได้ ตราบใดที่ข้ายื่นสมัครก็ไม่ควรมีปัญหาอะไรส่วนข้าช่วยสอบถามเรื่องงานของท่านกับท่านแม่ได้นะน่าจะโอนย้ายได้ ไม่ว่าจะเป็นหลานเซียงหรือหนานเจิงตำแหน่งของพวกเขาก็ไม่ใช่ตำแหน่งสำคัญมากในกองทัพจึงจะโอนได้ไม่ยากเกินไป หลานเซียงกล่าวว่าให้ข้าคุยกับแม่ของเจ้าก่อน เมื่อพูดถึงเมื่อเราออกจากดาวบ้านเกิดของเรา เราก็ลังเลใจที่จะจากไป ท้ายที่สุดมันเป็นสถานที่ที่เราเกิดและเติบโตถ้าเราย้อนกลับไปได้เราก็จะกลับคืนบ้านเกิดได้ จากมุมมองของข้าเองแน่นอนว่าข้าเต็มใจที่จะอยู่ในเมืองสื่อไหลเคอร์ซึ่งเปรียบเสมือนดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของสหพันธ์สิ่งสำคัญที่สุดคือข้าสามารถพบเจ้าได้บ่อยครั้ง
โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณมากครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า